สวัสดีครับผมวันนี้ผมมา เก็บตัวนะฮะผมมา เก็บตัวหลบโควิดที่ชัยภูมินะฮะ ฮะชัยภูมิโควิดก็ไม่มีอะไรก็มี นำเสนอเรื่อง พระของหลวงปู่สิงห์นะฮะ พระของหลวงปู่สิงห์เนี่ยอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมมาดูกัน อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่สิงห์ ดีนะครับผมผม มีความเชื่อกันว่านะฮะโควิดเนี่ย ป้องกันได้นะฮะป้องกันได้ ไม่เกินกรรมนะฮะครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่า ไม่เกินกรรมถ้าใครมีกรรมเกี่ยวกับ เรื่องพวกนี้ ก็อาจจะเป็นได้ แต่ถ้าเรามีวัตถุมงคลที่ดีๆก็อาจจะสามารถให้หนักเป็นเบา ได้นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวรู้ได้หลวงปู่สิงห์นะฮะให้หาใช้นะพี่น้องนะยุคนี้นะฮะ ให้เชื่อผมนะฮะว่า ยุคนี้เป็นช่วงกลียุคยุคที่เขาคัดเลือกคน โรคภัยไข้เจ็บเยอะ นะฮะอันนี้เป็นเหรียญเหรียญลสอ หลวงปู่สิงห์เหมือนกันนะฮะ ให้หาใช้นะพี่น้องนะ หลวงปู่สิงห์หลวงปู่สิงห์ท่านนะฮะสำเร็จธาตุไฟนะธาตุไฟ อ่าไฟนี่ก็ป้องกันของกันคุณไสย สิ่งไม่ดีโรคภัยไข้เจ็บถอดถอนของไม่ดีชำระล้าง เผาผลาญพวก สิ่งไม่ดีในตัวเรา เดี๋ยวรอสอนี่ก็แรงมากเรื่อง รักษานะฮะ ให้หาใช้นะ อันนี้มาบอกเพราะเป็นห่วงนะไม่ได้ขายนะฮะไม่ได้ ขายไม่ได้สนับสนุน พระราคาแพงนะอันนี้เป็นพระราคาถูกไม่แพงเป็นพระใหม่ที่มีพุทธคุณหลักล้าน หลวงปู่สิงห์เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะต้องฟังดูนะฮะว่า ป้องกันโควิดได้นะผมว่านะจากหนักเป็นเบาได้นะเพราะว่า ตอนนี้มันมีพวกเพื่อนๆผมหรือรุ่นพี่ผมที่เขาใช้นะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่างๆนานาเขาก็ไม่เป็นนะไปตรวจแล้วตรวจอีกตรวจแล้วอีกก็ไม่เป็น รอดไปให้รอดปลอดภัยฮะ ให้ลองหาใช้ดู อันนี้พระลักษณ์หน้าทอง อ่าอันนี้และพระลักษณ์หน้าทองของหลวงปู่สิงห์ อันนี้เกี่ยวกับพวกเมตตามหานิยมฮะเมตตามหาเสน่ห์อะไรพวกนี้ ดีนะครับอันนี้มาให้ชมดู เนี่ยเพราะผมติดตัวตลอดนะฮะไม่เคยห่างกายเลยฮะ อันนี้เป็นเหรียญตอกหนึ่งหลวงปู่สิงห์ฮะ สวย หลังสิงห์ ประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะฮะจริงๆครับผม ก็ให้ลองหาใช้ดูนะครับ อยากจะมานำเสนอของดี ให้เพื่อนๆได้มีไว้นะฮะ พุทธคุณนะฮะไม่ใช่พุทธพาณิชย์ของผมอะพุทธคุณล้วนๆ พุทธพาณิชย์ก็ที่อื่นเลยนะฮะ ที่นี่พุทธคุณไม่ได้ขายแต่นำเสนอให้ใช้ มาบอกต่อ ให้ใช้กัน ป้องกันโรคโควิดได้ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะฮะแต่ว่า ธาตุไฟนะฮะไม่ใช่กสิณกสิณนี่ผมว่ายัง ธรรมดาไปแต่องค์นี้สำเร็จธาตุไฟ โอเคนะครับผม สวัสดีครับ